พาทัวร์อุทยานแห่งชาติลำน้ำกก เป้าหมายของเราคือน้ำตกขุนกรณ์นะคะ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวย แล้วก็สูงที่สุดในจังหวัดเชียงรายเลย ไปค่ะ ระยะทาง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร มี สอง เส้นทางให้เลือกเดินนะคะ มีป้ายระวังงูเขียวด้วยนะ ระวังกันด้วยเด้อ ที่นี่ไม่มีสัญญาณมือถือนะคะ social detox เบาๆ ระหว่างทางจะเจอธารน้ำแบบนี้ ตลอดทางเลย มีเสียงนกคลอคลอสุดช่วง บรรยากาศดีมาก มีที่นั่งพักระหว่างทางด้วย ถึงแล้วจ้า น้ำตกขุนกรณ์น้ำตกตระการตาในป่าไผ่ลมจากน้ำตกแรงมาก แล้วน้ำก็เย็นมากๆเลยเด้อ น้องๆ ตรงนั้นคือไม่หนาวกันเลย สุดยอดมาก เราใช้เวลาไปกลับเกือบ สอง ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าคนออกกำลังกายอยู่แล้ว เดินเร็วกว่านี้แน่นอน กลับลงมาเติมความสดชื่นกันค่ะ มีรถไอติมอยู่ตรงทางเข้าด้วยนะ คุณลุงมาทุกวันเลย มาค่ะ มาต่อกันที่แพฮิมกรนะคะ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าอยู่แถวน้ำตกขุนกรณ์นี่แหละ ปักหมุดตามมาได้เลยค่ะ ห่างจากทางเข้าอุทยานแห่งชาติประมาณ สี่ กิโลเมตรเอง เขาก็จะมีซุ้มนะคะ แล้วก็แพริมน้ำให้เรานั่งแบบนี้เลย ร้านเขาอยู่ช่วงต้นๆน้ำเลยนะคะ น้ำตรงนี้ใสๆเลยนะคะ ไหลตลอดเวลา อาหารหลากหลายนะคะ รสชาติโอเคเลย เราชอบไก่อบโอ่งเขานะคะ เนื้อชุ่มฉ่ำแล้วก็หอมมาก กินกับส้มตำเข้ากันสุดๆตำหมูยอแซ่บมาก ชอบค่ะ พนักงานบริการดีนะคะ ราคาเป็นกันเอง เครื่องดื่มสมูทตี้มีหมดนะคะ รสชาติโอเคเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย